ตามได้ด้วยนะฮะ อยากให้เล่นเกมไหนอยากดูเกมไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ไป สองร้อยนะ ไล่ bet ไล่ bet สองร้อยสักสิบหมุนนะฮะผมบอกเลยถ้าโดดดีแบบนี้ ไม่ต้องกลัวขาดทุนนะนี่เป็นไงดอกแรกก็มาเลย โอ้โห สี่พันเนาะ เฮ้ยไม่สี่พันดิ bet สองร้อยแปดพันดิเออโอ้โหมาดิครับ
คำเตือน คลิปนี้จัดทำเพื่อความบันเทิงเท่านั้น อายุต่ำกว่า สิบแปด ปี ควรได้คำแนะนำ ควรใส่ลูกตาในการรับชมนะจ๊ะ
กราบสวัสดีวัยรุ่นสายสล็อตทุกท่านด้วยนะครับวันนี้ก็กลับมาพบกับผมอีกเช่นเคยนะครับในช่องหมู่เก้าสายปั่นโนหนึ่งนะ เราอยู่ในเกมหนูนะครับมาเริ่มกันเลยดีกว่า วันนี้ผมพกทุนมา แปดพันห้าร้อย นะขอไปที่เบ็ดห้าสิบบาทก่อนเลยแล้วกัน อ่าครับอันดับแรกก็เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามก่อนเลยนะฮะก่อนจะไปลุยกันมาสักสิบหมุนก่อนครับเจิมก่อนเลยแล้วกัน โอ้โหดอกแรกก็มาเลยฮะมันต้องงี้สิ มา เอาไอ้หนูเอา ไอ้หนูลูกพ่อขอตัวแพงโอ้โหมาแบบนี้ เก้าร้อยอ่ะเปิดหัวได้ดีนะ ไป สวย ถ้าได้ตัวทองนะบอกเลย โคตรสุดมาอีกไหม โอ้โห สุดๆครับสุดๆหนูมาครับหนูมานะวันนี้ หนูโดดแบบรัวๆเหมือนโดดหนีแมวอ่ะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะจ๊ะเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปนะมา หมดหกหมุนเนี่ยผมขอขยับเบ็ดเลยแล้วกันขึ้นร้อยเลย ดูทรงมาดีนะวันนี้ไอ้หนู เอาโดดไปลูกโดดไป โดดไปลูก ขอแค่ไม่ขาดทุนก็พอแล้วมาแล้วครับจังหวะนี้ โอ้โหตัวทองมาแบบนี้โอ้โหมีเฮเลยครับ สวย หนึ่งพัน บาท หวานเจี๊ยบดีครับแบบนี้ มาดิมาดิ โดดไปอีกที โอ้ตัวตัวโอ้โหได้ตัวถูกว่ะ ไม่ work ไม่ work แบบนี้ ไปห้าสิบ bet ห้าสิบหมุนสุดท้ายโอ้โหได้ตัวทองมาอีกเรียบร้อยครับดอกนี้สวยงามครับดอกนี้ ผมไม่รอแล้วครับจังหวะนี้ขยับเลยครับ ไล่ step ร้อยไปเลยเอาสิบหมุนครับ มา ผมบอกเลยมาแบบนี้มีเฮแน่นอนนะฮะ นี่ไงเป็นไงล่ะถุงทอง พันหกครับจิ๊บจิ๊บหวานเจี๊ยบดิฮะ ไปไหลต่อลูกไหลต่อโดดไปดิโดดไปดิ เรียบร้อยฮะจังหวะนี้ขอตัวแพงแล้วกันนะขอตัวทองนะไอ้หนู โอ้โหขอตัวทองดิ นี่ทองมาแล้ว ไอ้ห่าไอ้ทองพันช่าง ไม่เอาถั่วเอาทองดิ โอ้โหโอ้โห มาดีถ้าได้เต็มแผงนะบอกเลยมีเฮแน่นอนนะฮะ สุดแท็กจริงๆไปสี่พัน สวย ลุยต่อเลยไอ้หนูลูกพ่อ ไป โดดอีกแล้วโดดแบบทีทีโอ้โห โคตรได้ครับโคตรได้โคตรเอาเลยจังหวะนี้แม่งเอ้ยสุดยอดเถอะวะ ทองมาโอ้โห เสียดายวะ ถุงก็ได้ถุงเงิน ส้มเหรอส้มหยุดว่าแล้ว โอ้โห ไอ้หนู เท่าไหร่หกร้อยโอ้โหหวานเจี๊ยบ เอาดิเอาดิอย่างน้อยไม่ขาดทุนครับได้ทุกไม้นะบอกเลยนะ มาไอ้หนูโดดอีกแล้วโอ้โหโดดหนีแมวนี่ไงวะโดดดีชิบหายเลย ไปดิ โอ้โหมึงมึงโดดแต่มึงไม่ค่อยใจอ่ะ เออมาแบบนี้ก็สวยดิฮะ โคตรหมานเลยวันนี้ สองพันจิ๊บจิ๊บครับหวานเจี๊ยบครับ อย่าลืมนะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามไปด้วยนะฮะ อยากให้เล่นเกมไหนอยากดูเกมไหนสามารถคอมเมนต์กันเข้ามาได้เลยนะครับ ไป สองร้อยนะ ไล่ bet ไล่ bet สองร้อยสักสิบหมุนนะฮะผมบอกเลยถ้าโดดดีแบบนี้ ไม่ต้องกลัวขาดทุนนะนี่เป็นไงดอกแรกก็มาเลย โอ้โหสี่พันเนาะ เฮ้ยไม่สี่พันดิ bet สองร้อยแปดพันดิเออโอ้โหมาดิครับมาดิครับจังหวะนี้สวยงามนะฮะ ไป บวกมาสามหมื่นแล้วโอ้โหบอกเลยหวานเจี๊ยบมาอีกแล้วโอ้โหดอกนี้ เรียบร้อยครับสี่พันหน่อๆอีกแล้วฮะท่าน โคตรสุดครับ ไปไอ้หนู เล่นเบ็ดเยอะแบบไม่ต้องกลัวเลยดอกนี้มาอีกแล้วโอ้โหหมานจัดหมานจัด มายังได้ครับ ดูดิไม่ขาดทุนสักไม้นะผมบอกเลย นี่ตัวทองมาแบบนี้รอมาอีกแล้วครับ สี่พัน หนอนอนะครับโอ้โห โอ้เธอหวานเจี๊ยบไป สังเกตดูว่าเข้าทุกไม้นะครับเข้าทุกไม้นะมาดิโดดไปดิ โดดไปดิไอ้หนู โอ้โหสวยอุ้ยไม่เอาดิเอาตัวแพงอ่ะ ประทัดเหรออู้ตัวทองน่าจะมานะแถวแรกอะเมื่อกี้อะ อู้ ไอ้หนูไอ้เวน โดดทั้งทีมึงจ่ายให้พ่อแบบหนักๆหน่อยสิลูก ไป เออเอาหน่อยไอ้หนูเอาหน่อยลูกเอาหน่อย มาไอ้ถุงเงินหยุดดิโอ้โห ถั่วไม่เอาถั่วเออ ประทัดอีกแล้ว มึงมันตุดจีนหรือไงวะประทัดบ่อยจังวะ เรียบร้อยส้มหยุดกูว่าแล้วมึงต้องจ่ายตัวไม่แพงอ่ะ ไป ผมขอสัก ห้าร้อยสักสิบหมุนไปเลยครับผมใจใหญ่แล้วครับใจใหญ่แล้วขึ้นหน้าพันสิวเลยมา ไอ้หนูเบ็ดห้าร้อยมึงจ่ายให้พ่อทีสิลูก เออยังได้นะครับพันห้าว่าไง ไอ้เป็นไงทั้งถั่วทั้งส้มโอ้โหดูดีดูดี โดดไปลูก โดดไปดีไอ้ลูกชายโอ้โหสุดยอดมากเลย จังหวะนี้ครับจังหวะนี้มันต้องกดไลค์กดแชร์แล้วครับมันต้องกดไลค์กดแชร์แล้วจังหวะนี้ มา ส้มส้มอย่าหยุดเออไปต่อดิลูกไหลต่อดิ ประทัดหยุด ประทัดอีกแล้ว โอ้ได้นิดเดียวเองวะ โดดทั้งทีมึงบุ้มบั่มหน่อยดิวะ เรียบร้อยประทัดได้แล้วสองพันหน่อๆฮะ เออยังได้นะครับยังได้นะ โดดไปไอ้หนูรอบนี้ขอแตกแสนเลยนะมึงแตกแสนให้ดูดิ โอ้โห เฮ้ย โอ้โห วันตรุษจีนขอมันๆกว่านี้หน่อยดิ ไอ้หนูว่าไงลูกถุงทองถุงเงินโอ้โห กูจะรั่วเลยแบบนี้เรียบร้อยแล้วเอ้ยยังได้วะ หกพันสวยไหลแบบประทับใจมากเลย สามพันห้าโอ้โหแบบ ได้ทุกไม้ครับผมบอกเลยได้ทุกไม้ไม่มีไม้ไหนเสียเลยนะโดดไปไอ้ลูกไม้สุดท้าย เออเอาดิ เอาสุดท้ายท้ายสุดก่อนจากลาลูกขอสวยๆหน่อยแล้วกัน โอ้โหทำไมมึงให้กูน้อยจังวะ ไปหมุนนอกเลยแล้วกัน เออดอกนี้สวย ไปหมุนนอกอีกสักสามหมุนขอให้โดดอีกสักรอบนะลูก มา ดูดิ หมุนนอกครับได้ทุกไม้เอาโดดรอบรอบซ้าย ก่อนจากไปจัดให้ เอฟ ซี ด้วยหน่อยลูก โอ้โหส้มอย่าหยุดเออดีมาก มาปิดฉากสุดท้ายโอ้โหปิดฉากสุดท้ายแบบขี้หลีมากเลย เอา วันนี้ก็ได้พอสมควรแล้วนะฮะยังไงก็ฝากช่องผมไว้ด้วยนะฮะหมู่เก้าสายปั่นโนหนึ่ง ทุนหมื่นกว่าล่อมาหกหมื่นเก้านะฮะโอ้ก็สุดแท็กครับบอกเลยสุดแท็กนะยังไงก็กดติดตามกันไว้ด้วยนะฮะ วันนี้คงต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนนะครับสวัสดีครับ